กลับมาพบกับ HIMSANAM นิวส์หากจะบอกว่าทีมในไทยลีก 3 โซนเหนือทีมไหนฮือฮาทั้งการเปลี่ยนทีมบริหารและการเสริมตัวนักเตะ ผมว่าดาบหักพิฆาตอุตรดิตถ์ FC คือทีมนั้นน่ะ ว่าไหมครับพี่เฟิร์ม ที่ปีนี้มาด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนคือ การก้าวสู่ไทยลีก 2 เท่านั้น
ใช่แล้วครับคุณฟิต ปีนี้เป้าดาบหักพิฆาตชัด จัดเต็ม ขึ้นไทยลีก 2 เท่านั้น ไม่มีทางเลือกอื่น และข่าวใหญ่ที่สุดก็คือ การได้เฮียหลง หรือคุณพานิชอินรงค์เข้ามานั่งแท่นเป็นประธานบริหารสโมสรคนใหม่ครับ
เจ้าของบริษัททุเรียนในตำนานประเทศไทยคนนี้ เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของอุตรดิตถ์ FC มาก่อน ก่อนจะหันมาลุยเต็มตัว พร้อมจะพาอุตรดิตถ์ FC เขย่าบัลลังก์ไทยลีก 3 เพื่อก้าวสู่ไทยลีก 2
ด้านกุนซือก็ไม่น้อยหน้านะคุณฟิต ได้โค้ชมาร์คสอนศักดิ์แรดสอน ผู้เคยพา สายมิตรกบินยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีก 3 โซนตะวันออกเมื่อซีซั่นก่อนมาคุมทัพครับ
และทีมสตาฟก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะพี่เฟิร์ม ได้อันเสกสรรแสงพักดี ผู้ช่วยโค้ชสายเลือดอุตรดิตถ์แท้ๆ อยู่กับสโมสรตั้งแต่แรกกับเชษฐ์พิเชษฐ์ฮาวกองแก้ว อีกหนึ่งผู้ช่วยโค้ชเลือดลับแล พร้อมพาทีมบ้านเกิดก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ มาช่วยเป็นคู่คิดให้โค้ชมาร์ค
นักเตะต่างชาติก็เผ็ดไม่แพ้น้ำพริกหนุ่มนะพี่ว่า ได้สองนักเตะชาวบราซิเลียน คนแรกลวนซานโตสวัย 33 ปี จากราชนาวี เคยผ่านไทยลีก 2 กับลำปาง FC ส่วนอีกคนดิเอโกซิลวาวัย 34 ปี จาก101 PB ยูไนเต็ดพร้อมล่าตาข่ายให้ดาบหักพิฆาต ทั้งสองคนเพิ่งผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
บรรดาแข้งไทยก็เสริมเข้มนะพี่ ได้วรพัฒน์สุขพันธ์กองหลังจากศรีสะเกษยูไนเต็ด สหรัฐแก้วแสงใส ปีกจอมพริ้ว ผ่านมาหลายสโมสรดังในภาคเหนืออย่างลำพูนวอริเออร์ เชียงรายยูไนเต็ด และเชียงใหม่ยูไนเต็ด อิทธิผลคำสุพรม นายทวารวัย 26 ปีจากสุโขทัย FC เคยผ่านการเฝ้าเสาสมุทรปราการและเชียงใหม่ FC มาแล้ว
ยังไม่พอนะ ทีมยังต่อสัญญาแข้งหลักจากฤดูกาลก่อนถึง 8 คนนำโดยดาวยิงจากกาน่า ออสการ์ ปาเป้ มิดฟิลด์เชิงสูงอย่าง ภูฟ้าชื่นกรมรัก รวมถึงภูริวัฒน์ธงชัย สรภพธีรกุล ทศพรเฉลยสารณัฐวัฒน์น้ำกรองจักรินทองพันช่าง และชัยมงคลรอดน้อย
ปีนี้ดาบหักพิฆาตเอาจริง วางเป้าชัด ขึ้นไทยลีก 2 เท่านั้น แฟนบอลเมืองลับแลเตรียมเชียร์กันให้สุดเสียง
ฝากแฟนบอลติดตามอุตรดิตถ์ FC ทีมนี้น่าจับตามองที่สุดของไทยลีก 3 โซนเหนือปีนี้เลยทีเดียว
ใช่แล้วครับพี่เฟิร์ม ทีมไหนประมาทระวังจะโดนดาบหักซับกลางสนาม ดาบหักพร้อมลุย
ติดตามข่าวกีฬาโดยทีม HIMSANAM นิวส์ได้ทางเพจ HIMSANAM แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการกีฬาในภาคเหนือนะครับ